ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วน ดั้มซิ่ง วันนี้ใส่ผ้าใบให้สมบัติพ่อตา
ไม่ต้องลงแบกเลย มันอยู่แล้ว
ขึ้นนิดนึงเนาะกลัวมันตก
ต้องใส่อีกพื้นหนึ่ง
โอเคแบบนี้แบบนี้
อะไรฝั่งนั้น
พังแล้ว
ตรงนั้นแหละ
ที่เดิมเลยนะ
เฮ้ย สามชาสามชา สามชา เออ <laughs> พังแน่ของ
พัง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  อย่าสตาร์ทเครื่องมันติดแล้วอย่าสตาร์ทเครื่องมันพังออก
ก็มีผมกับจานออสแล้วก็
นี่เปิดไฟ เปิดไฟ
พี่ตาลครับ
ไหนวะ
ตั้งผ้าใบ
มันไม่ยอมเกียร์โดดดิ
แล้วก็กองเชียร์เป็น นู่นครับ ลูกพี่สองคนแล้วก็พี่เมมอีกคนหนึ่ง โอ้
อ๋อใส่ตรงกลางเหรอ
ฮะ
ตอนนี้ก็นอนอยู่
ไหน
มันงอเนี่ย
อะไรงอ
เออมันใส่เกียร์นะเยอะเยอะเยอะ
ต้องเอาตัวนี้รอง มันถึงจะเสมอกัน
ใส่เกียร์อีกนะจักใส่
กลาง
อ๋อวิ่งไปเนี่ยมันก็นี่เอง
เกียร์อีก
ฮะ
วิ่งไปลง
ไหน ใส่เกียร์
ไม่มันงอนะ
ใส่เกียร์โดดเด้มันโดดเด้
งอ ไอ้ตัวนี้มันรองเพราะว่าตัวนี้มันขี่บนตัวนี้ใช่ไหมล่ะ
โดดเด้
เอาตัวนี้ วางตรงกลางด้วยให้เนื้อมันเสมอกันนะ
โดดเด้โดดเด้
ตัวเนี้ย ใช่ไหมล่ะเรายิงโค้งเข้า
โอ้ ตาต้าสายแว้น
ล็อกตัวนี้ด้วย
ตัดแค่พอรองน็อต
เออนั่นแหละ
แค่นิดเดียวใส่น็อตเลย
ตอนนี้กำลังตกลงกันครับ
เออแต่รองให้เข้ากับตัวนี้เอากลาง
จะใส่อีกพื้นหนึ่งเพราะว่าข้างล่างมันโผล่
ยาว
จู้
ลอง
ว่าเอาอันนี้บนสตาร์ทติดแล้วติดแล้ว
<laughs>
ท่านนั่นน่ะเขาถือมาจำหาโมงเล่น
อันนี้ตัดรองตรงไหนเนี่ยพี่
ใส่น็อตด้วยนะตรงกลางตัวเดียวนะ
ใช่
แรงอย่างนี้เลย
อยู่ไหม
บอกเลย
อะไรอยู่
ใส่น็อตตัวเดียวนี่นะ
ไม่กันนี่ไงตัวหนึ่งอ่ะ
บอกว่าไป
สองตัวก็อยู่แล้ว
อันนี้ก็ต้องเจาะอีกกัน
ไม่ต้องเจาะ อันนี้กูเอามารองเฉยๆแต่ว่าใส่น็อตด้วยทั้งหมดคือตัวนี้ตรงกลางตัวเดียว
มันไม่นูนนะนี่บอก
ไม่นูนก็ตัวนี้อยู่ข้างบนตัวนี้แล้ว ตัวนี้มันทับตัวนี้ไงเวลาใส่ตัวนี้ไปมันจะได้เสมอทั้งหมดไง
ไม่ที่เราใส่น็อตตัวเนี้ย
โอ้
เนี่ย
รุนแรงรุนแรง
ตัวเดียวแค่ตัวเดียว
สับระเบิดยกทุกเกียร์ เร่งเครื่องดูสิ เร่งเครื่องบีบแต่บีบแต่ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเอ้ย <laughs> จิโก้ว่าไงจิโก้ สามชาสามชาเลยปิดปิด <laughs> ตาต้าครับตาต้า
ดับดอก ตายตามแน่
แดดก็ร้อนฝนก็ตก
นั่นละ
ตอนนี้พี่ตากำลังวิเคราะห์ครับ <laughs> เข้าขั้นปวดหัวแล้วครับณจุดนี้
เลยวะ โอ้เบอร์10ไอ้น็อตเบอร์10เลยว่ะ
นี่กุญแจเบอร์10ไหมพี่ตัวนี้
ตัวนึง ไม่เบอร์10อีกตัวหนึ่งตัวเก่านะ เบอร์10อีกตัวหนึ่ง
ไม่เห็นเลย
ตัวที่เป็นโอเค
เปล่าครับพวกเรา
มีตัวเดียวไม่ใช่ป่ะพี่
มันมีกล่องแบบ
เออแห้งเนาะตา
เอาใส่เบอร์2ได้ไหม
ไหน
น็อตเบอร์10เนี่ยตัวนี้ ไม่พอใช่ไหม
ไม่เลย เดี๋ยวว่า ตายังกินลงติดเหลืองนี่น่ะ
เนี่ย
ติดเหลืองนี่ติดปะเล็กหน่อยความรุนแรงนี่
สว่างเลย ไหน
ติดเหลืองง่ายๆเลยเหรอ ทีนี้ หึ่นหึ่นหึ่น ผมให้ดับอีก ตายเลยวันนี้
สวยงามมากครับ โอ้
ไม่เอานะลูกนะไม่เอานะ
อยากได้แล้ว
แกข้างไว้โดนมันครบเลยดิ พี่พิมพ์ในดามเหล็กเลย พี่พิมพ์ในดามเหล็กเด้อพี่พิมพ์อ่ะ
ฮะ
พี่พิมพ์ในดามเหล็กเลยเด้อพี่พิมพ์อ่ะ
บ่ โดนเองบ่
บอกกัน115เพิ่นแล้วงาน
อ๋อแห้งบ่
บักอาที่หาเพิ่น
ข้างหลังก็ใช้เป็นเหล็กแบน เชื่อม
หมดแล้ว
นัก
แล้วหมดแล้ว
คันนี้ก็รถพี่ทธงไม่ได้วิ่งงานเลย คันนี้ทำไมไม่ได้ผ้าใบใหม่สักทีนี่พี่ ไม่มีโปรเจกต์ใส่ผ้าใบมาให้ใหม่เลยวะเนี่ย
มันเบิดแล้วมันเบิดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวลงอีกนะ ผมหูแล้วเข้ามาอีสานนี่เป็นเรื่องของคุณกัน
ใส่กันชนแล้ว โอ้ ดูสวยกว่าเดิม
อีนี่น็อตบัตร
อะ
อีนี่น็อตบัตร
อะไรนะ
เรามาเล่นอะไรตุ้งมัน
บางนั้นทำไมน็อตหายวะ
อันนี้เกือบ
บางนี่น็อตพิโพวะ
อันนี้เกือบหาย
โอ
กั้นชนมันบิดวะพี่
ยตายตายตาย
มันต้องดัดออกคิดว่า
ต้องเย็บสีสันเลยนี่
เจโอใกล้แถวบ้านผมครับ เจอกันครับพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ นี่ไงจานทำไมมันไม่โดน
ฮะ
นี่เด็
อะไรมันยุบ
<laughs> มันบิดออกมาอย่างนี้
บิดออก
มันไปทะเบียนเลย
มันบิดตอนเหยียบเมื่อกี้แหละ ตอนเสียท็อปเหยียบมันนะ
นั่น
เบิดปี
โอ้ย
ใช้อยู่ไทยบ่ทัน
กันชนเราอยู่ดีๆไปเหยียบพังหมดไหม
ใช้อยู่ไทยบ่ทันข่อยบ่ถือ
ต้องอะไรต้องเอา ABS มาแลกใช่ไหมเนี่ย
เออ ABS อยู่บ้านบ่
ABS อยู่บ้านมีสองอันนี้ ต้องเอาหน้ายักษ์มาใส่
ไม่เจอบ้าง
รู้แล้ว ของพี่ต้องหน้ายักษ์
โอ้ตรงนานามิไปบ่ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
หยิบน็อตให้หน่อย
น็อตอยู่ไหนอะพี่
เดี๋ยวนั่นแหละกูตาลแหละ
ฝั่งขวาทำไมห่างจังครับ
กูหนอ
กันชนมันไปเกาะ
มันจะเสียบก่อนนะ
ดินมาครับ ดูหมอตาลดูหมอตาลตัดกันชนด้วย
โอ้อาวิลกรองดิ
ดู
เชือกขาด
ขาดไหม
โอ้สูตรไหนนี่
สูตรลูกกำพร้า
คนตุเปรีย
นี่ครับ
ลูกกำพร้า
เจอกันครับทีมงาน
อีกเยอะเยอะ
อีกแล้วจะเรือนะ
ยูทูบเบอร์
อีก
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราจะลงไป ร่วมทำบุญถวายหินปูนทรายข้างล่างนะครับ
เชือกมันจะขาดป่ะ
อาจจะเป็น
โซนนู้นโซนนู้น
ฮะ
ที่เราจะไปโซนนู้น
เชือกจะขาด
โซนข้างล่างใช่ไหม
เขาเรียกว่าล่าง
ไม่ไปเลย ไม่ไปหรอกตาเลย
ข้างล่างเลยอยู่ข้างล่างเลย
มึงเยอะ
เอายังหมอตาเฮียง
อีกเยอะ
ตัดกันชนไง
ใส่เชือกมันเชือกมันน้อยเกินมันจะขาด
มันใส่บ่ได้ที่มันเน็กอ่ะ
ช่างเอวไม่น่าจะได้ไปนะครับ
ใส่ไม้ก่อน
เอว
เชือกมันดัดกันเชือก
ติด รถแห่ครับช่วงนี้
ใส่เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนวิลนะบ้าน
โน่
ไปวิลมันรึงโน
นู่เฮ้ย
รึงยิงแซง
นู่เฮ้ย
ภาษาไทยกดหนึ่ง
หมอต่างที่ดีเถอะเนาะเขาคิดบ่ออกเลยแบบขันชนก
กันชนก
กันชนก
ขันชนกปานเวทีมวยไป
มันเป็นสี่เหลี่ยมมัน
ใส่ล้างเก่งด้วยไหมครับใส่
ดึงอะไรได้บ้าง
แค่นี้ก็ใส่มันมือแล้วมัน
เสียเปลี่ยน
อย่างนี้นุ
หลุด นะทบสอง
ตรงไหน
เสียผ่านเนี่ยอันเก่าเยอะแยะนะเปลี่ยนออกเยอะแยะนะโน่นนะไหน
ตัวเองนู้
น่ะ
ก็ทบสองไง
เดี๋ยวจานมานี่จานข่อยหูจักแล้วจาน
ยังล่ะยังจักอีกบัดนี้
ถอดลงมาเราก็เหยียบให้มันแบะออก
อุ้ยมันแบะแล้ว
บ่มันแบะได้อีกก็นี่งุ้มลงเราก็เหยียบซื้อเนี่ย
บ่
มันนี่แบะออกเสีย
มันสิเสียอีก
บ่เสียน่ะเห็นบ่ขาน่ะมันแบะออกเห็นบ่มันแบะออกซื้อนั่น
นั่นไงตา สั้น
เออ
ขานี่มันโค้งเห็นบ่ เจ้าถอดออกมาเสียข่อยใช้ได้เลยเหยียบ นี่มันแบวเอง
น้องนนท์ไม่ได้ไปครับไป
หมอตาลเอาลงมาเหยียบออก
ไหน
นั่นน่ะข้างนั้นมันแบวออกข้างนี้มันงุ้มเข่าคันเหยียบข้างซื้อเนี่ยเอาน้องงุ้มลงมาเหยียบซื้อเนี่ยมันจะแบวออกใส่ได้เลย
ลองของเฮาก่อนบ่เดี๋ยว
สายขอเบอร์โทรด้วย
มัน
อ๋อสวัสดีครับ
สีเงินหายในบัญชีเดี๋ยวนี้
เอาไหนไหน
อ๋อก็ออกไปจ้ะ
เหมือนกันนะ
เออ
เอาเบอร์โทรผมนะครับ
น็อตมันสิขาดว่า
นอนนะครับ
เวลาใส่ไปนี่
เออดัดเนาะ
มัน สิเด้งออกไหม
ถึงไหม
แต่เนาะ
ไม่ถึงว่ะ
เกือบถึงว่ะ
เอาเชือกรัดเลยพี่
เอาช่วยแล้ว
ไม่เอาสายพานเมื่อกี้แล้วเอาเชือกรัด
มันเป็นสามทบ
ตอนไปนะ
นี
สี่ทบไปเลย
่แอดมินหายไปไหนหมด เชื่อไหมนี่ไลฟ์มาไม่มีแอดมินมาเลยนี่ผมมีคนเดียว
วนอย่างนี้เลยมั้ง
ใครใจรัก มีแอดมินมาคนเดียวครับ
มันกว้างๆ
ตันซอยคนนี้
พี่เอ็มไปอยู่ไหนพี่เอ็
ซอยคนนี้
มันคมครับมันเป็นเหลี่ยมโอ้
ม เรียกพี่เอ็มมาหน่อย
ขาดอีก
เออไม่แรงมึงดิเมื่อกี้น่ะ
เอาทำไง
เอาไม่แรงมาถีบนี่แล้วก็ดันสายพานออกตืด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 มันก็ดันเข้า เอาสายพานเสียบเหล็กอะเอาสายพานเสียบเหล็กเมื่อกี้น่ะ
ทบอีกลูกพี่ ทบไปอีกเลย
ได้อยู่ดีกว่า
ถึงเหรอ
ไปพรุ่งนี้ครับ
สายพานมันโผล่อยู่ไม่ใช่เมื่อกี้น่ะ
ถึง
สายพานโผล่ไหม
เราไปซื้อทรายอยู่ที่ไหนนะ
ทางนู้นแหละ
ฮะ
พอร้านอุปกรณ์ก่อสร้างบ้านได้ก็ซื้อบ้านนั้น
ข้างล่างเลยนะ มันสิปิดก่อนเด้
นั่งวะ เขาจะไปจะเท่า
กูจะเอาของไปจากนี่นะ
ยกดำเลยยกดำ
วิ่ง
มันนัก
เลย
ไปไกล
พูดเลยเนาะ
นักโลโน
ซื้อแถวนู้นแหละไกล
เอาข้างล่างเลยเนาะ
โอ้
หินเนี่ย ซื้อหินผานกเข้าหรือผาเลย
ฮะ
หินนี่ แถวนู่นเนี่ย
อยู่รถใช่ไหม
เดี๋ยวผมทักเฟซเสีย
วันเสาร์
อยู่
ไปก็ได้ครับ
ๆปลาย
สุรินทร์
มันจะไม่มีหิน
ครับ
ฮะ
อยู่ป่ะ
เฟซกับเสียอยู่ครับนพคุณวันนา
ปลายที่ตั้งยังไงวะ
นู่นไง
อ๋ออยู่ที่ไหนครับเนี่ย
โอ้ยไง
90 นะคันนี้ 4HK
อยู่ที่ไหนครับ
ลงเชือกเลย
210
โอ้หยุดผิดอัน
ครับ210ครับ FRR แท้ครับตัวนี้หมอแถบ
ไหน
นั่นแหละ
ครับ อ๋อดินด่วนมาแล้ว แมนบอก
ไปอยู่หันซ้ายแล้ว
ก็
ฮะ
ครั้งนี้เขาก็มีแล้ว
อยู่หันซ้ายแล้ว
ผมเข้าไฟแนนซ์ได้ประมาณ 450,000
นี่โดนไปอยู่อู่ชายใหญ่แล้ว
จริงบอก
ครับผม ก็นอกนั้นก็เราครับเราถือมาก็จบได้เลย
ผมทำงานอยู่ฉะเชิงเทราครับอ๋อ
โยเส้นคมเลย แป๊บ
เราซื้อมาประมาณ 600,000นะครับ
โอเคแป๊บ นี่
ทำงานอยู่ฉะเชิงเทรานี่เอง
ดามบล็อกก็ได้ตัวเนี่ย
เพราะว่ามันต้องมีโอนไปโอนกลับ
น้อยขึ้น ต้องมีแห้งน้อยเกิน
มันต้องมีค่าจับ
เป็นไรมันใส่ไม่ถึงหรอ
ค่าอะไรด้วย
ใช่
แต่รถคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เนาะ
ไหน
นี่ผมเอา
มัน
มางานบุญอยู่นี่
ตรงนี้นะเนาะ
เสียศูนย์อ่ะ
ผมขับมาลอง ครับเนี่ยตอนนี้ผมขับมาอยู่ตอนนี้ก็อยู่
ไปทะเบียนพี่ไปทะเบียน
ไม่เป็นไร เข้าไหม
นี่ดูก็ได้เนี่ยเอาเดี๋ยวให้ดู
เข้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จอดอยู่
มันบีบกันฝุ่นเลยไหม
บิดไหมล่ะ
บีบฝั่งนี้เลยอ่ะบีบแล้วนี่
ขับมางาน
มันบิดได้นะทุกพี่บางฝุ่นบิดไปเลยเด่น
นี่
เอายังไง
ถอดออกมาเหยียบให้มันแบออกมาหน่อย
รู้แต่มันไปเกินแล้วด้วยนี่ตรงนู้นยังอ้าอยู่เลย
เกินแล้ว
ถอยมาคืน เออเนี่ยประมาณนี้พอดีเนี่ยของมันเนี่ย
อ๋อมันเป็นไง
ต้องดัดออกหน่อย
โอ้มันไปจากข้างล่างหรือเปล่าเดี๋ยว
ไปแต่ข้างล่าง
เอาไปจากข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวนะขยับลงนิดนึงกลับไป
เออ ได้ปะ
ดึงนิดนึง
หารู้ไม่เจอ
นี่ดึงลงเนี้ย ได้ไหม
ไว้ชายใหญ่ไหม
เอา
เออ
ลองดูสิ
น่าจะ
เดี๋ยวใส่อีกตัว
ใส่น็อต ทุกตัวเลยให้ใส่มันเสร็จ
อยู่ร้านทรายเลย
แล้วเราค่อยดู
ดินด่วนอยู่ไหนครับตอนนี้
กดลง
ได้ไหม ตัวนี้ใส่น็อต กันชน
น็อต
เบียดมานี่เลย
แม่นบ่มันตัวนี้บ่
ตัวใหญ่บอกงั้น
กลับมาก็ดัด กระชน
ใช่ต้องดัดนู่นเข้าฝั่งนู้นยังห่างเลยไหม
เอาขึ้นตาม
เดี๋ยวนี่ทำอันนี้ก็ได้
เอาขึ้น
ขาตั้งมันเดี๋ยวผมขยับให้
โอ้สวยเลยดุเลย
ฮะ
สายดุเลย
ขึ้นนะ
โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับก็
ฝั่งนู้นอยู่วัฒนานคร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ